เน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสีเพื่อนชาวกีฬาไม่คนนะผมวันนี้นะก็พบกันเลยคุกกี้รสป๊อปปิ้งแคนดี้ก่อนปรับกันก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าใน patch กลางเดือนที่จะมาถึงเนี้ยป๊อปปิ้งจะมีการ buff นะผม skin ระดับ super epic เพราะแน่นอนว่าถ้ามี skin เนี่ยมันก็ต้องมีการ buff ถูกไหมดังนั้นก็มาเล่นให้ชมก่อนละกันว่าก่อน buff เนี่ยป๊อปปิ้งมันจะทำแต้มได้มากน้อยแค่ไหนโดยวันนี้นะผมจะเล่นทั้งหมดเป็น2เซตก็คือจะใช้ป๊อปปิ้งผลัดแรกแล้วก็ป๊อปปิ้งผลัด2ให้ชมกันเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าในการเล่นป๊อปปิ้งเนี่ยโดยตลอดในการเล่นชิงถ้วยที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งในช่วงที่มันมาแรกๆแล้วก็ทั้งในช่วงที่มัน buff ครั้งแรกในตอนที่มันได้ skin ระดับ epic ตอน patch เกี่ยวกับแฟชั่นอะ ตอนนั้นอะป๊อปปิ้งก็คือโดดเด่นในฐานะผลัด2มากกว่านะผมเพราะด้วยความที่จังหวะในการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยมันไม่ค่อย work เพราะว่ามันต้องเก็บขวดเลือดใหญ่4ขวดเพื่อที่จะใช้ skill สุดท้ายทันมันเอาไปเล่นเป็นผลัด แรกไม่ค่อย work นะผมด้วยความที่จังหวะมันไม่ค่อยได้นั่นแหละโดยเพราะว่าด่านส่วนใหญ่เนี่ย ประมาณ 99% เลยเนี่ยมาป๊อปปิ้งมันไปไม่ถึงนะผมต่อให้ใช้มันต้องใช้พวกแบบสมบัติเครื่องยนต์คู่กับพวกสมบัติแบบ เพิ่มระยะอีกชิ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะไปถึงได้บ้างในบางด่านแต่ว่าแต้มโดยรวมมันก็จะออกมาไม่ดีมากนะผม โดยรวมป๊อปปิ้งก็เลยจะโดดเด่นในฐานะผลัด2มากกว่าเนาะเซตที่จะมาเล่นวันนี้ก็เลยจะเป็นเซตที่ใช้สมบัติไข่นะผมไข่เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนขวดเลือดขวดที่4ทดแทนให้ในส่วนที่ของขวดเลือดที่หายไปนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องเก็บขวดเลือด4ขวดถูกไหมแต่ว่ามันไปไม่ถึงไงเราก็ใช้ไข่เป็นตัวทดแทนนะผม แล้วผัด2รอบนี้ผมจะใช้เป็นเจ้ามันฝรั่งด้วยนะผมเพราะว่า สัตว์เลี้ยงป๊อปปิ้งเนี่ยเจ้าแท่งไฟแองเจิลป๊อปเนี่ยผมจำชื่อถูกไหมวะ <laughs> ก็ไม่ค่อยเล่นมันเท่าไหร่นะผมก็อาจจะจำชื่อผิดเนาะแล้วเจ้าสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยเอาเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงมาละกันสัตว์เลี้ยงมันเนี่ยมันให้ slow death อยู่ที่ 13% นะผมแล้วก็มีเรื่องของการเด้งแต้มเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยจริงๆนะ 330,000 5รอบประมาณ 1,600,000 500,000 เองนะผม <laughs> ให้แต้มน้อยมากเลยนะแต่นั่นแหละไอ้ด้วยความที่ slow death ตรงนั้นแล้วบวกกับขวดเลือด1ขวดอ่ะมันทำให้เจ้ามันฝรั่งอ่ะมันใช้ skill ทันแบบเป๊ะๆพอดีนะผมเพราะว่าขวดเลือดโดยรวมเนี่ยเลือดโดยรวมมันจะให้เลือดประมาณแบบเลือด1ขวดกับความอึดประมาณอีก30หน่วยนะผมซึ่ง ถามว่ามันพอไหม มันก็พอที่จะทำให้มันฝรั่งใช้ skill สุดท้ายได้แบบพอดีนะผม มันฝรั่งมันจะใช้ skill สุดท้ายได้แบบพอดีเป๊ะๆแบบเลือดเหลือแบบนิดนึงปิ่มหลอดพอดีนะผมก็เลยใช้มันฝรั่งเป็นผลัด2เนาะแต่ถ้าไม่อยากแบบยื้อมากเนี่ยมันก็มีตัวเลือกที่พอจะทดแทนได้แบบไม่ต้องยื้อนะผมอย่างกีวีหรือสละหรือชูโรสอะไรเงี้ยอะพอใช้งานได้นะผมแต่ว่าโดยรวมผมว่ามันฝรั่งมันน่าจะดีสุดไงก็เลยหยิบมาใช้เป็นมันฝรั่งนะผม โอเค ก็ skill สุดท้ายไปเห็นไหมถ้าใช้ไข่เนี่ยมัน skill สุดท้ายติดพอดีนะผมแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าไข่มันก็จะหักแต้มไปหน่อยเนาะก็อาจจะเสียเปรียบตรงจุดนี้นิดนึงนะผมในการเล่นเป็นผลัดแรก อย่างที่บอกมันมีข้อเสียเยอะนะผมในการเล่นเป็นผลัดแรกเนาะสำหรับป๊อปปิ้ง อารมณ์มันก็จะเหมือนกับแมจากวานั่นแหละ <laughs> คือเล่นเป็นผลัดแรกไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะผมอ่ะโอเค ปิดท้ายไปพุ่งปิดท้ายไปที่ 472 ล้าน ก็แต้มก็อาจจะดูน้อยนิดนึงนะผมเพราะว่านั่นแหละมันก็เป็นคุกกี้ที่เก่าระดับหนึ่งแล้วนะป๊อปปิ้งนะผมมันไม่ได้ buff มาเป็นหลักปีแล้วอ่ะก็ไม่แปลกเท่าไหร่ที่แต้มอาจจะดูน้อยนิดนึงนะผม โอเค ก็ถือว่าแต้มมันก็อยู่ในระดับมาตรฐานที่พอโอเคนะสำหรับตัวเก่านะผมอ่ะ เจ้ามันฝรั่งเนี่ยเราก็เล่นแบบปกติไปนะผมก็เมื่อกี้เนี่ยตอนจังหวะสุดท้ายป๊อปปิ้งผมไม่ยื้อนะเพราะว่ามันจะทำให้มันฝรั่งอ่ะของเราอ่ะมันโดดยื้อ skill สุดท้ายได้ง่ายขึ้นนะผมถ้าผมยื้อป๊อปปิ้งไกลเกินอ่ะมันมีโอกาสที่มันฝรั่งอ่ะจะตายคา จะตายแบบกระโดดครั้งสุดท้ายไม่ติดค่อนข้างสูงนะผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่โดดยื้อตอนพุ่งของขวดพุ่งเนาะ อ่ะโอเค จะพูดอะไรวะลืม <laughs> อ่ะก็เล่นปกติไปนะผมคือด้วยความที่จังหวะสัตว์เลี้ยงมันเอาจริงๆไหมผมว่ามันเป็นตัวที่สัตว์เลี้ยงค่อนข้างแอบยากนิดนึงนะเพราะด้วยความที่สัตว์เลี้ยงมันอะ เนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ skill ทันพอดีเพราะด้วยความที่สัตว์เลี้ยงมันให้ slow death ไม่เยอะมากเนี่ย มันก็เลยแบบแอบยากนิดนึงนะผมเพราะว่าเนี่ยกว่าจะใช้ skill ติดก็คือโคตรเลือดปิ่มหลอดนะอ่ะโอเคจบที่684ล้านนะมันก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับตัวเก่าเนาะแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้า buff มาแล้วมันจะทำแต้มได้เยอะขึ้นแค่ไหนนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นป๊อปปิ้งเป็นผลัด2กันดีกว่าว่ามันจะทำแต้มได้โอเคแค่ไหนนะครับผม อ่ะโอเคเรามาต่อกันที่เซตที่จะใช้ป๊อปปิ้งเป็นผลัด2กันบ้างนะผมโดยรอบนี้เนาะผมเลือกมาเป็นเซตของสลัดละกันเพราะว่าน่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วนะผม <laughs> คือช่วงนี้ผมแบบแอบมีไม่สบายนิดนึงไงก็เลยแบบขี้เกียจเล่นเยอะตัดเยอะนะผม ขอเล่นเซตง่ายๆไว้ก่อนละกันเนาะก็จะใช้เป็นสละผัดแรกละกันเพราะว่ามันจะเป็นเซตที่มีขวดเลือด1ขวดใหญ่เหลือให้ผัด2เก็บพอดีนะผมซึ่งปกติเนี่ยที่ผ่านมาถ้าเป็นเซต meta เนี่ยเราจะใช้สละผัดแรกกันเนี่ย เราจะใช้ผัด2เป็นเจ้าซอสพริกกันถูกไหมในช่วงที่ผ่านมานะผมแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าป๊อปปิ้ง buff มาเนี่ยมันก็ สละเนี่ยก็ถือว่าได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะเพราะว่ามันสามารถเอาป๊อปปิ้งมาเล่นเป็นผัด2ให้กับเซตของมันได้นะผมก็ถือว่าน่าสนใจเนาะถือว่าอ่ะมาทดลองก่อนละกันจะตอนที่ป๊อปปิ้ง buff มาเนี่ยจะได้มาเล่นเซตนี้ test กันอีกทีหนึ่งนะผม ก็ก่อนหน้านี้ผมเคยไปลองเซตสละในการเล่นด่านนี้มาก่อนแล้วนะผมสละที่ถ้าเล่นด่านนี้เนี่ยแต้มเนี่ยผมลองนะมันจะอยู่ที่ประมาณ780ล้านนะผมก็คือแต้มเนี่ยใกล้เคียงกับพวกตัวแบบปกติเซต ในที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นรวมเซตพื้นฐานอะโดยรวมแต้มสละก็ไม่ได้ต่างกับเจ้าตัวพวกนั้นมากนะผมเผลอๆก็คือใกล้เคียงกันเลยแหละ คือใช้คำว่าไม่ต่างได้เลยแหละ คือแต้มใกล้เคียงกันมากนะผมก็ต้องรอดูกันว่าถ้าป๊อปปิ้ง buff มา patch หน้าเนี่ยเราจะได้เล่นเป็นผลัด2แล้วแบบแต้มมันจะดีขึ้นแค่ไหนหรือว่าแต้มมันอาจจะเผลอๆแต้มอาจจะไม่ห่างกับซอสพริกเลยก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือในกรณีที่แง่ร้ายที่สุดนะผมแต่นั่นแหละต้องดูก่อนเพราะว่าเซตนี้จริงๆผมก็ไม่เคยเล่นนะผมปกติถ้าเล่นเซตนี้ที่ผมลองอ่ะผมก็เล่นเป็นผัด2ซอสพริกไงอยากดูแต้มนะผมแล้วก็เล่นไปครั้งเดียวเองมั้งสำหรับเซตนี้ก็เลยอ่ะถือว่ามาทดสอบแต้มด้วยละกันว่าป๊อปปิ้งผัด2มันแต้มโดยเฉลี่ยเนี่ยมันแพ้พวกตัวซอสพริกแมจากวาแค่ไหนนะผมใช้ซอสพริกเป็นมาตรฐานละกันนะ ผมใช้เซตผัด2ซอสพริกเป็นมาตรฐานละกันถ้าแต้มห่างกันประมาณ5ล้านอะไรเงี้ยผมถือว่าโดยรวมแต้มก็จะไม่ถือว่าไม่ห่างมากนะแต่ถ้าแต้มห่างกันหลัก10ล้านเนี่ยก็ต้องหักลบกันอีกทีผมก็จะหักลบไปประมาณสัก5ล้านละกันเพราะว่าปกติเวลาเล่นแต้มมันก็แกว่งในระดับประมาณนั้นอยู่แล้วนะผมเลนส์ในการแกว่งของแต้มมันก็ประมาณนั้นมาตลอดอยู่แล้วไงก็ถือว่าหักลบกันไปละกันนะผมโอเคก็สละในการเล่นด่านเนี้ยผมโดยรวมก็ถือว่ายังเล่นง่ายนะโดยรวมเนี่ยสละก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังน่าปั้นมาเล่นอยู่นะในการเล่น patch นี้นะผมถืออาจจะไม่ใช่ตัวระดับ top tier meta ก็เถอะคือมันก็เล่นได้มันก็โหดแต้มมันก็ไม่แย่แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าไปสู้พวกตัวอื่นอะไรเงี้ยโอ้แต้มมันก็อาจจะนิดนึงนะผมสู้พวกตัวพวกนั้นไม่ไหวเนาะอ่ะโอเคป๊อปปิ้งเรียกลงมานะผมก็อย่างนี้บอกป๊อปปิ้งเนี่ยถ้าเล่นเป็นผัด2เซตนี้ก็คือเล่นง่ายนะสบายนะผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราให้เลือด เอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงมันเหลือเลือดขวดใหญ่1ขวดให้เก็บอยู่แล้วนะผมก็มีจริงๆอย่างที่บอกมันเล่นเป็นผัด2ได้กับหลายเซตที่เป็นเก็บขวดเลือดใหญ่1ขวดหรือเทียบเท่านะผมพวกเซต Legendary ที่จังหวะมันเป็น ใส่ไข่ชุบอย่างดอกบัวอะไรเงี้ยเซตดอกบัวก็เล่นได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเซตดอกบัวที่มันเป็นใส่ไข่ปัจจุบันแต้มไม่ค่อย work เท่าไหร่ยิ่งเล่นกับสัตว์เลี้ยงใหม่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ เอาจริงๆไหมผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงใหม่อะ delay เยอะมากนะผม <laughs> ไอสัตว์เลี้ยงมังกรเก็บบัวผมรู้สึกว่า delay เยอะๆนะผมมันแต่มันให้บางทีมันให้เลือดไม่ทันเพราะว่า delay มันเยอะเกินนั่นแหละ ไป delay ตอนมันชาร์จ skill อะก็เลยแบบเป็นเหตุผลทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบสัตว์เลี้ยงเล่นเซตบัวใส่ไข่ใน meta ปัจจุบันเท่าไหร่นะ ชอบเล่นแบบจังหวะปกติมากกว่าเนาะอ่ะโอเคเนี่ย มันก็จะ skill สุดท้ายทันแบบสบายๆนะผมเลือดเหลือๆเนาะอย่างที่บอกจังหวะในการเล่นเป็นผัด2ของเซตป๊อปปิ้งเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับแมจากวานะผม เนี่ยเห็นไหมจบที่762ก็ห่างกับเซตที่ใช้ซอสพริกอยู่ประมาณ20ล้านอ่ะผมตีไปประมาณ20ถึง15 10 20ล้านละกันก็ต้องรอก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังป๊อปปิ้ง buff แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา test แต้มอีกทีนึงแล้วกันหลังป๊อปปิ้ง buff นะผมว่ามันทำแต้มได้เยอะมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ถือว่าอ่ะเป็นแต้มยืนพื้นไว้แล้วกันสำหรับเซตนี้นะผมก็เดี๋ยวมาเจอกับป๊อปปิ้งหลังปรับละกันเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
แน่ๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ